สวัสดีที่นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะลูกนะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการสกัด ดี เอ็น เอ จากผักและผลไม้อย่างง่ายซึ่งวัตถุประสงค์ที่เราจะทำในโครงการในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนพี่และโรงเรียนน้องนะคะสำหรับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องที่คุณครูจะนำมานำเสนอนักเรียนในวันนี้มีทั้งหมดอยู่สี่ข้อด้วยกันสำหรับประเด็นแรกที่เราจะมาศึกษาในวันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้ในเชิงนิติวิทยาศาสตร์เพื่อพิสูจน์บุคคลจาก ดี เอ็น เอ หัวข้อที่สองเรื่องของการสกัดและการแยกด้วยตัวทำละลายและหัวข้อที่สามในวันนี้เราจะมาศึกษาเทคโนโลยีวิศวกรรมเพื่อการปรับปรุงพันธุกรรมพืชและหัวข้อที่สี่ในวันนี้เรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและ ดี เอ็น เอ เพื่อนำมาใช้ในเชิงวิศวกรรมหรือเภสัชกรรมนะคะลักษณะที่เราพบเห็นเด็กๆเคยพบเห็นสิ่งในชีวิตประจำวันที่เด็กๆพบเห็นในชีวิตประจำวันก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเป็นลูกของใครนะคะและก็สิ่งที่สองที่เราจะเห็นในชีวิตประจำวันก็คือในลักษณะของน้ำมันที่ลอยอยู่บนแกงเผ็ดมีลงคาบวัตถุของพริกแกงสีแดงที่ถูกสกัดแยกขึ้นมาในลักษณะของชั้นน้ำมันส่วนประเด็นต่อมาเรื่องของการภาพรวมในการทดลองที่เด็กๆจะได้ทดสอบในวันนี้ก็คือคุณครูจะมีเรื่องของแลบปฏิบัติการการทดลองเรื่องของการนำผักผลไม้มาสกัดแยก ดี เอ็น เอ โดยการนำมาผสมลดสารแดงตึงผิวและก็เกลือแกงเพื่อจะสลายเยื่อหุ้มเซลล์และก็แยกโปรตีนออกจาก ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณครูก็จะมีวัตถุวัสดุอุปกรณ์ที่เด็กๆจะทำการทดลองมีดังต่อไปนี้นะลูกนะ สำหรับขั้นตอนการปฏิบัติการทดลองมีดังต่อไปนี้ลูก
จากการที่ได้สกัด ดี เอ็น เอ ในวันนี้นะคะ สิ่งที่ได้จากการสกัด ดี เอ็น เอ คือ
หนึ่ง กระบวนการในทางวิทยาศาสตร์ สอง ขั้นตอนการสกัด ดี เอ็น เอ จากผักผลไม้ เช่น องุ่น แก้วมังกร สับปะรด เป็นต้น
สาม อุปกรณ์ในการทดลองสกัด ดี เอ็น เอ นะคะ เช่น บีกเกอร์ หลอดทดลอง มีด เขียง และอื่นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ
สำหรับกิจกรรมในการเรียนการสอนในวันนี้ นักเรียนก็จะได้รู้ในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการสังเกตและทักษะการตวง ซึ่งโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องก็ได้สามารถพัฒนาศักยภาพนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตากเป็นอย่างสูงนะครับ